สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ แนะนำให้รอซื้อที่แนวรับในกรอบทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ และมีจุดขายทำกำไรที่ทองบาทละ สองหมื่นหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำถูกกดดันจากดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุน และนักวิเคราะห์ในเยอรมนีที่มีต่อแนวโน้มเศรษฐกิจลดลงมาอยู่ที่ แปดจุดหก ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างไรก็ตามนักลงทุนจับตาดูสถานการณ์ในยูเครนและอิรักอย่างใกล้ชิด โดยสำนักข่าวอิทาทัสรายงานว่ารัฐบาลรัสเซียได้ส่งรถบรรทุกจำนวน สองร้อยแปดสิบ คัน มุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่ผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองกังวลว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวของรัสเซียอาจจะเป็นการแทรกซึมกิจการภายในของยูเครน ส่วนสถานการณ์ในอิรักนั้น ประธานาธิบดีฟูอัด มาซูม ได้ประกาศตำแหน่งนายก รัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวได้รับการขานรับจากสหรัฐและสหประชาชาติ โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนหลังสหรัฐเปิดฉากโจมตีกลุ่มกบฏในอิรัก ราคาทองคำปรับตัวขึ้นยืนเหนือแนวต้านที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทำให้หักล้างแนวโน้มขาลง แต่โดยในระยะสั้นยังเป็นการสร้างฐานออกข้างในขณะที่เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ เริ่มรวมตัวกันอีกครั้ง ในวันนี้มองกรอบราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มีสามรายการ หนึ่ง เวลาเที่ยงครึ่ง มีผลผลิตอุตสาหกรรมจีน สอง เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง มีอัตราว่างงานอังกฤษ และ สาม เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มียอดค้าปลีกสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ